เก็บเจ้าเรา เอาโฟมมาเอาโฟมมาข้ามาทางนี้ค่ะ
วันดากไปใส่ดอกก็ มาบอกอันดากไป
ต้องเก็บจ้ะต้องเก็บ มาเลย หาลูกไง เอาเข้าวะละ เอาลูกไง เอาตะเขา บอกใครเดี๋ยวไฟหนึ่งเอาตะเขาบอกใครหลายคนมาลูกอันนี้ อันนี้
ไม่นอนนานคิดถูก
มันก็ตาย
แล้วเอาแล้วคุณไปต้อดากคุณ
เห็นมานี่เห็นมาไก่ตัด
เห็นอยู่
เอาไปน้ำในได้ไหมไปน้ำเด้อ
ไทยจังหวัดอันนี้ไม่แจ้ง ไปนาไทยตาโรงเรียนเดี๋ยว
โรงเรียนได้ ใช่นะ
นี่เราไม่ยังจะซ้อมไปเลย เอาเขาหน้าแดงมาแล้วคือมาโคตรได้หมด
อะไร ใกล้ๆก็ได้ ใกล้ใกล้ไร นี่คือบรรยากาศที่โรงทานนะครับ ในงานส่งเสด็จวันนี้ ไม่ทราบว่ามาจากโรงเรียนไหนบ้างเยอะแยะ
โรงเรียนอนุบาลศรีสุโธค่ะ ถ้าเป็นขายดีขายดีปานนี้ก็สิด้วย
หากินนี่ยังแน่เนาะ หิวข้าวยังไงบ่ หิวข้าวยังไงหรอบ่
เนี่ยยังหา น้ำก็
ข้าวต้มไหมคะ
ครับขอบคุณครับ บ่ครับบ่เป็นหยังครับ
พวกแม่มาอยู่นี่พวกแม่จะไปตรงนั้นเหรอก็เลยว่าแม่ว่า
เขาเจ้าเริ่ม ก็เริ่มรถตัวนี้
เอา ไปกินให้มันเหมือนทุกกันค่อยมาเขาคิ้วเอาเขาจี้น่ะลูก ไปเร็ว อะไรบิ๊ก เอา
นาสัจวัชเชนันโสติเตโหตุสัพพดังนาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวลัง เอ เตนะสัจวัชเชนันโสติเตโหตุสัพพดังนาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวลัง เอ เตนะสัจวัชเชนังโสติเตโหตุสัพพดัง ตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมากัมมาสัพพะดุขาปมุจจติ โย จัมบุทันจะธัมมันจะสังฆันจะสรณังคตุนจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติ โดขังโดคาสมุปปาดังโดขัสสะจาติกามัง อริยจัตถังคิกังมากังโดโคปาสมกามินัง เอตังโคสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมากัมมาสัพพันตุขาปมุจจติติ
ยะถาปิเสลา
วิปุลานาปังอาหาจาสัพพตังสามันตาอนุปาลิยยงเนโปเทนตาจตุเดสังเอวังชารา
นี่ท่านประธานกำลังจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยเพื่อฟังธรรม การนี้กับผมขอกราบนิมนต์ท่านพระครู ปีกา พระครูใบดีกาดังสรรคัมภีระเมธี วัดป่าอัมพวันสวัสดิธรรม บ้านดงดาราหมู่ที่2ตำบลอ้อมก่ออำเภอบ้านดุงอุดรธานีเป็นสู่ธรรมาสน์ขอกราบนิมนต์ครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธ
ไว้ว่าถ้าหากบวชหายป่วย ก็จะให้บวชเพื่อแก้บน แต่เมื่อหายป่วยแล้วพระองค์ยังไม่ได้บวชจนกระทั่งเรียนจบชั้นประถมปีที่ 5 แล้ว พระองค์ได้บรรพชาเป็นสามเณรเพื่อแก้บน ในปีพุทธศักราช 2469 ขณะมีพระชนษาได้ 14 ปี ที่วัดเทวสังฆาราม โดยมีพระเทพมงคลรังสีเจ้าอาวาสวัดเทวสังฆารามเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครู นิวิตสมาจารย์เจ้าอาวาสวัดศรีอุปลารามเป็นพระอาจารย์ให้สรณะและศีล ภายหลังบรรพชาแล้วได้จำพรรษาอยู่ที่วัดเทวสังฆาราม1 พรรษา และได้ศึกษาพระธรรมวินัยที่วัดเสน่หาจังหวัดนครปฐม หลังจากนั้นพระเทพมงคลรังสี พระอุปัชฌาย์ได้พาพระองค์ไปยังวัดบวรนิเวศวิหาร และนำพระองค์ขึ้นเฝ้าตัวถวาย ต่อสมเด็จพระวชิรญาณวงศ์ เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารเพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมในสำนักวัดบวรนิเวศ พระองค์ทรงได้รับประทานนามฉายาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชเจ้าว่า สุวัฒโน ซึ่งมีความหมายว่าผู้เจริญดี จนกระทั่งพระชนษาครบอุปสมบท จึงเดินทางกลับไปอุปสมบทที่วัดเทวสังฆาราม เมื่อปีพุทธศักราช 2476 ภายหลังจึงได้เดินทางเข้ามาจำพรรษาณวัดบวรนิเวศวิหาร เพื่อทรงศึกษาพระธรรมวินัย และที่วัดบวรนิเวศวิหารนี้เอง พระองค์ได้เข้าอุปสมบทซ้ำในคณะธรรมยุตโดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์เป็นพระอุปัชฌาย์ในด้านการศึกษานั้นพระองค์ทรงเริ่มเรียนพระปริยัติธรรมตามคำชักชวนของพระเทพมงคลรังสี ที่ได้ตั้งใจที่จะให้พระองค์กลับมาสอนพระปริยัติธรรมที่วัดเทวสังฆารามจังหวัดกาญจนบุรีอันเป็นวัดบ้านเกิด และจะสร้างโรงเรียนไว้ให้ โดยพระอุปัชฌาย์นำพระองค์ไปฝากไว้กับพระครูวินัยธรอาจเจ้าอาวาสวัดเสน่หาเมื่อวันที่ 20 เดือนมิถุนายน 2470 แล้วจึงเริ่มเรียนภาษาบาลีโดยมีพระปริญญาจากวัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร เป็นอาจารย์สอน หลังจากนั้นจึงเดินทางมายังกรุงเทพมหานครเพื่อศึกษา ระหว่างที่ทรงปริยัติธรรมที่วัดบวรนิเวศวิหาร พระองค์ทรงสอบได้นักธรรมชั้นตรีเมื่อปี 2472 และทรงสอบได้นักธรรมชั้นโทและเปรียญธรรม3ประโยคในปี 2473 พระองค์ทรงตั้งพระทัยอย่างมากในการสอบเปรียญธรรม4ประโยค แต่ผลปรากฏว่าทรงสอบตกทำให้ทรงรู้สึกท้อแท้และคิดว่าคงหมดวาสนาในทางพระศาสนานี้เสียแล้ว แต่เมื่อทรงคิดทบทวนไตร่ตรองว่าทำไมจึงสอบตก ก็ทรงตระหนักได้ว่าเหตุแห่งการสอบตกนั้นเกิดจากความประมาทโดยแท้ กล่าวคือทรงทำข้อสอบโดยไม่พิจารณาให้รอบคอบ ด้วยสำคัญผิดว่าตนรู้ดีแล้ว ทั้งยังมุ่งอ่านเฉพาะเนื้อหาที่เก็งว่าจะออกข้อสอบเท่านั้น ซึ่งพระองค์ทรงพบว่าเป็นวิธีการเรียนที่ไม่ถูกต้อง เพราะไม่ทำให้เกิดความรู้อย่างแท้จริง จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พระองค์สอบตก เมื่อพระองค์ทรงตระหนักได้ดังนี้แล้ว จึงทรงเปลี่ยนมาใช้วิธีเรียนแบบสม่ำเสมอและทั่วถึง พระองค์จึงสอบได้นักธรรมชั้นเอกและเปรียญธรรม4ประโยคในปี 2475 หลังจากนั้นพระองค์ทรงกลับไปสอนพระปริยัติธรรมที่โรงเรียนเทวานุกูลวัดเทวสังฆาราม เพื่อสนองพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพมงคลรังสีเป็นเวลา1 พรรษา แล้วจึงทรงกลับมาอยู่วัดบวรนิเวศวิหาร เพื่อทรงศึกษาพระปริยัติธรรมต่อไป ทรงสอบได้เปรียญธรรม5ประโยค โดยอยู่ระหว่างที่วัดบวรนิเวศวิหารนั้น พระองค์ก็ยังกลับไปช่วยสอนที่วัดเทวสังฆารามอยู่เสมอ พระองค์ยังทรงศึกษาพระปริยัติธรรมอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งทรงสอบได้เปรียญธรรม9ประโยคในปี 84 เมื่อพระชนษาได้ 34 ปี ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระโสภณคณาภรณ์ โดยพระองค์ได้รับเลือกจากสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ให้เป็นพระอภิบาลของพระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในระหว่างที่ทรงผนวดเป็นพระภิกษุ และเสด็จประทับณวัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อปี 2499 ต่อมาได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมวราภรณ์ โดยราชทินานามทั้งสองข้างต้นนั้น เป็นราชทินานามที่ตั้งขึ้นใหม่สำหรับพระราชทานแก่พระองค์เป็นรูปแรก ในปี
แถว10ครับแถว10แถว10ต่ออีกครับต่อด้านหลังเลยครับนิมนต์พระคุณเจ้าครับต่อแถว3เลยนะครับแถว3ครับเจ้าที่อสของเรากำลัง ถวายดอกไม้จันทร์ให้กับพระคุณเจ้า ครับขึ้นพร้อมกันนะฮะ10นะฮะชุดละ10คน10ท่านท่านวางขวามือ ท่านก็เดินออกทางด้านขวามือท่านที่วางด้านซ้ายก็เดินออกทางด้านซ้ายมือเลยนะครับ ครับดอกไม้จันทร์แจกทั้งหมดเลยนะฮะแจกทั้งหมดพี่น้อง ด้านหน้าให้หมดเลยนะครับ เอามาอีกไม่พอกันนะไม่พอกัน ให้ท่านถือไว้ทุกคน ถือไว้ทุกคนเลยนะครับ ที่ก่อนท่านจะบอก
กล้องไหนเนาะ
กล้องวิดีโอกล้องวิดีโอ
พร้อมหรือยังครับพวกเรา
ถ่ายวิดีโอครับ
ยัง
เจ้าระวังเขาจะต่ำเนี่ย นั่นนั่นนั่น จะต่ำกล้อง ยันติดความตามกล้องแล้วผมว่า
การนี้ขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์กราบนิมนต์ครับ คุณเจ้าวางแล้วก็ออกทางขวามือเลยนะครับท่านที่อยู่ซ้ายมือทางด้านซ้ายก็ออกทางด้านซ้ายเลยนะครับไม่ต้องกลับมาอีกเราไม่ต้องกลับมาที่เดิมนะครับ เดินหน้าไปเลยนะครับ เดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวินัยปัญญาคุณเจ้าคณะอำเภอบ้านดุงเจ้าคณะอำเภอเพ็ญเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ แล้วกลับนั่งที่เต็นท์ นะฮะจะเพิ่ง ยังไม่นิมนต์ให้กลับนะครับ ครับเชิญท่านนายอำเภอนะครับและหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
บางบ่ครับ <laughs> บ่
เชิญนะครับเชิญนะครับแถวละ10แถวละ10นะครับ สวยงามเป็นภาพที่ หาดูได้ยากนะฮะเป็นภาพที่ อลังการเป็นภาพที่เราแสดงความไว้อาลัย แด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อพระองค์ท่าน เรามีพานอยู่ข้างละ10นะข้างละ10พานนะครับ ถ้าพานใดเต็มแล้วเจ้าหน้าที่อสเราจะยก นะจะยก ดอกไม้จันทร์ ที่เต็มพานแล้วเอาไปใส่ไว้ในถังที่เราเตรียมไว้และสุดท้ายนะท่านสุดท้ายไม่ต้องยกออกนะครับเอาไว้วางไว้ที่พานนั่นแหละเราจะ ยกมือไหว้ยกมือไหว้ก่อนวางวางแล้วก็ยกมือไหว้นะครับ แล้วก็เดิน ออกทางขวามือแล้วก็กลับมานั่งภายในเต็นท์อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะเราไหว้ก่อนวางก็ไหว้หนึ่งครั้งหลังจากวางแล้วก็ไหว้อีกหนึ่งครั้งก็กลับออกมานะครับ10นะฮะแถวละ10แถวละ10เพราะว่าเรามีพานที่จะรองรับ ดอกไม้จันทร์อยู่10พานด้วยกันข้าง ละ5นะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยดีครับ แถวละ10นะฮะแถว หน้ากระดานแถวละ10นะแถวหน้ากระดานแถวละ10นะครับ ก่อนจะวางดอกไม้จันทร์ยกมือใส่หัวไหว้ก่อนแล้วก็วางแล้วก็ไหว้แล้วก็เดินออกไปนะครับ เจ้าหน้าที่บันทึกภาพนะถ้าท่านอยู่มุมสูงบันทึกภาพดูจะสวยงามมากเลยนะครับ ที่เรามองเห็นนั้นเป็นพระโกศนะ ถ่ายข้างบนลงมาจะได้สวยมากเลยนะครับเป็นภาพที่ หาดูได้ยาก เป็นภาพประวัติศาสตร์ ของพี่น้องชาวอำเภอบ้านดุงที่ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีที่แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ แต่เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับในวันนี้ทั่วราชอาณาจักรนะจะพร้อมกัน กับส่วนกลางนะครับ เช่นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ไปปฏิบัติพระกรณียกิจนะฮะ ที่วัดเทพกรีฑาวาส ครับไม่เป็นไรคุณพ่อ ไม่ต้องรีบนะฮะไม่ต้องรีบเราขึ้นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดูจะได้สวยงามไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบ แถวละ10 คนนะแถวละ10 คนแถวหน้ากระดาน10 คนนะครับ ถ้าอยู่ขวา5ซ้าย5นะฮะออก วางขวาก็ออกขวาวางซ้ายก็ออกทางซ้ายเลยนะครับ วางเลยนะฮะอาจจะวางด้วยกันก็ไม่เป็นไรหรือว่าจะแยกกันวางถือว่าให้เหมาะสม ให้ดูไม่เป็นการเบียดเสียดกันเกินไปนะฮะ โอ้โหพี่น้องเรายังอยู่เยอะโอ้โหต้องขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พระราชบริการพระเถรานุเถระพระสงฆ์องค์เจ้า กราบเอาคุณแม่ฉลองก็มาด้วยขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ครับครับดีใจครับดีใจ พี่น้อง 10 แถวละ10 โบราณท่านบอกสมัยก่อนไม่ใช่สมัยก่อนนะฮะท่านบอกว่าให้คนมีอายุขึ้นก่อน
โอ้ถูกเลย <laughs> อ๋อ
คนมีอายุน้อยขึ้นทีหลัง ให้คนที่มีอายุขึ้นก่อนนะครับ
มานันทะ
กางเกงดำเสื้อขาวนะครับ สำหรับข้าราชการนั้นท่านกำหนดไว้เลยต้องแต่งเครื่องแบบเต็มยศ นะ สวม แขนสีดำเป็นการไว้ทุกข์ ซ้ายมือนะฮะแขนซ้าย วันนี้บรรยากาศเย็นสบายสบายเต็มด้วยพระบารมีเต็มด้วยบุญกุศล
เถรวาทพระมหาอุปัชยายะอัครมหาบัณฑิตโกสุโคตะ
ที่พระองค์ได้ อบรมสั่งสมมาเป็นเวลาช้านานนะฮะ
นายกเถระ ผู้แทนพระมหานายกแห่งอมรปุระนิกายเถรวาท
พระองค์เสด็จ พระองค์สิ้นพระชนม์เมื่อพระชนมพรรษา100 พรรษากับอีก 21 วัน
พระจารย์ ธรรมมุนี สุมังคละ
80 พรรษา
รังสิตเถระ
พระองค์ทรงพระเพทตั้งแต่
เลขานุการพระมหานายกะ สยามนิกายฝ่ายมันวตะเถรวาทค่ะนี่ก็เป็นรายนามพระสงฆ์นะคะ19
สามเณรอายุ 14 ปีนะครับ
รูปจาก 13 ประเทศนะคะที่เดินทางมาร่วม ส่งสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในการพระราชทานเพลิงพระศพครั้งนี้นะคะ
ดอกไม้จันทร์เราพอกันไหม โอ้พอนะไม่ต้องห่วงดอกไม้จันทร์เราเหลือเยอะ
นอกจากนี้พระธรรมทูตซึ่ง
มาแล้ว
อยู่ใน
นั่งรอชมการแสดงของลูกหลานขอรายชื่อ
ประเทศต่างๆที่คณะสงฆ์ฝ่ายมันโลกจะได้ร่วมกัน
การแสดงด้วยนะครับ
ถวายดอกไม้จันทร์นะคะ ส่งพระสมเด็จพระสังฆราชด้วยในโอกาสนี้ทั้งสี่ทวีปพร้อมๆกันค่ะ เมื่อฟังจากจำนวนผู้ที่เป็น สังฆราชานะคะหรือว่าเป็นประมุขแห่งสงฆ์ของประเทศต่างๆที่
อ๋อที่เหลือขอท่านปลัดชัยจะเป็นผู้กำกับ
ได้เดินทาง มาร่วมกัน ในการพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในครั้งนี้นะคะคือมาจาก
หนึ่ง
13 ประเทศจำนวน 19 รูปสาเหตุที่จำนวนของ
พระสังฆราชาหรือประมุขแห่งสงฆ์จากประเทศต่างๆนั้น
ครับวันนี้เราจะมีชุดนางรำชื่อชุดลีลาอภินิหารนะครับ
มากกว่าจำนวนประเทศนั่นก็เป็นเพราะว่า บางประเทศนั้นมี ทั้งฝ่าย
ถวาย
มหานิกายและก็ฝ่ายธรรมยุตนิกายนะคะบางประเทศคือเท่ากับว่ามีพระสังฆราชถึง2 พระองค์ด้วยกันนะคะแล้วก็ได้เสด็จมาทั้งสองพระองค์ด้วยนะคะจึงมากันทั้งสิ้น
แด่พระคุณสมเด็จพระญาณสังวรพระเดชพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะครับ
13 ประเทศจำนวน 19 รูปค่ะ
ท่านใดยังไม่ได้ดอกไม้จันทร์นะฮะ
โดยรัฐบาลไทยได้มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศถวายการต้อนรับประมุขสงฆ์จาก
ไม้จันทร์เรายังมีนะครับเรายังมีอยู่ เจ้าหน้าที่พยาบาลหรือว่าเจ้าที่
13 ประเทศ 19 รูป
กู้ภัย
ที่มาร่วมในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
ได้ยังลูกดอกไม้จันทร์ได้ยังท่านมารับตรงนี้ได้เลยนะครับ
สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนะคะซึ่งประมุขสงฆ์ทั้ง 19 รูปเดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะจากนั้นช่วงบ่ายวานนี้ประมุขสงฆ์ทั้งหมดก็ได้เดินทางไปถวายสักการะ
สำหรับอยู่ที่พานเอาไว้ก่อนนะฮะอย่าเพิ่งเทนะรอ
เคารพพระศพ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกที่พระตำหนักเท
ท่านประธานก่อนนะครับ